ตอนนี้เรามาถึงแล้ว เราอยู่กันที่ เวนารีสอร์ทเกาะช้าง เป็นรีสอร์ทแบบแนวอ่าบูติกนิดนึง จะเป็นแบบพวกสันสานอะไรเงี้ย พวก เออแบบเหมือนอนุรักษ์แบบ go green ประมาณนี้ และนี่ก็คือ floating brunch ของเอ่อเวนารีสอร์ทอ่าที่นี่ก็จะมีเอ่อ brunch ตอน สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป ก็จะมีเซต A กับเซต B สั่งได้นะ เนี่ยเราก็จะมีถ้าใครชอบกินอะโวคาโดกับ poached egg นี่โคตรน่ากินนะ healthy เวอร์หรือว่าแซลมอนกับครัวซองเบคอนก็มีสายหมู ก็สับปะรด อันนี้ของปลอมกินไม่ได้ ก็ตอนนี้บ่ายบ่ายบ่ายกว่าๆแล้ว เกือบเย็นแล้วก็มี afternoon tea ของที่นี่ มีคืออาหารแม่งเยอะมาก <laughs> คือเยอะมากคือ ถ้าสมมติว่าใครที่กินข้าวกลางวันมาแล้วเนี่ยอาจจะจุกได้ เนี่ยอย่างข้าวเหนียวมะม่วงเงี้ยอ่ะคือแบบจุกๆเลย มีฝอยทองก็มีสายหวาน ลูกชุบ สโคน พายผลไม้ แซนด์วิช เบอร์เกอร์ แบบชุดใหญ่ คัพเค้กอีก แล้วก็ afternoon tea ของที่นี่ก็จะเป็น เอ่อเขาให้เป็น Earl Grey ถ้าใครชอบกินชาก็นี่แหละ ใช่เลย นี้เราอยู่ที่บาร์ริมหาดของเอ่อรีสอร์ทเวนารีสอร์ทนะก็ที่เนี่ยเขาก็มีค็อกเทลเสิร์ฟบริการตั้งแต่ประมาณเที่ยงจนถึงสี่ทุ่ม ตัวแรกเลย signature ของที่นี่เหมือนกันเป็น mango margarita อ่าโอ้ได้กลิ่นได้กลิ่นมะม่วงเลยชัดมาก Virgin Colada อันนี้สุดๆสวยมาก ยกไม่ได้ เป็น tropical fruit punch bowl เป็นแบบเหมือนเอ่อเหล้าถังอะแล้วก็อันนี้เป็น Moscow Mule เออ มีมะนาวแล้วก็แบบ <coughs> มิ้นท์อะคล้ายๆพวกโมจิโต้ทะเล สวยๆ ชิลเลย